ขายผักเหนื่อย ลูกค้าตามมาซื้อถึงบ้านเลย ทอดปลาเค็มกินสักหน่อยนะ ปลาอินทรีเค็มนี่ฉันทำขายนะ เดี๋ยววันที่ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตุลาเอ้ย ยี่สิบสี่ธันวาถึงถึงสี่มกราเราจะไปออกบูธที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะชั้นชั้น G นะ ชั้น G จอจานสระอี G ชั้น G สินค้าบ้านสุนารีจะอยู่ที่นั่นหมดเลย ใครอยากกินไหลก็ไปดูนะไปเที่ยวหากันไปถ่ายรูปกันก็ได้จ้ะ โอ้ซูมไปให้เห็นเนื้อปลานะกินเนื้อปลา ทอดเหลืองๆอืม ปลาร้ามันอร่อยไง ว้าว อย่างหอมเลย อันนี้เป็นรุ่นเก่านะรุ่นใหม่ยัง รุ่นใหม่ยังไม่ได้นี่จ้ะ อันนี้เป็นปลารุ่นรุ่นก่อน ใกล้ๆอันนี้แห้งแล้วได้ เดี๋ยวเราจะยำนะคะ วิธียำของเราเราจะราดน้ำมันไปด้วยนิดนึง หลังจากใส่ชูรสแล้วเราจะราดน้ำมัน โอเค ประมาณนี้ต้าระวังกระทะนะลูก อ่ะมาตรงนี้ ยำยำ เรื่องยำก็ง่ายๆแต่ต้องมีชูรสค่ะ ชูรสชูรส จะโรยชูรสข้างล่างด้วยนิดหน่อย แล้วเราก็จะโรยบนตัวปลานิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วฉันจะทำยังไงค่ะ น้ำมันที่ทอด เวลานั้นเอาคลุกเข่ามันจะอร่อยมากเลย มะนาว มะนาวบีบเยอะหน่อยเพราะด้วยความที่มันเป็นปลาเค็ม พี่พี่จอยข้างบ้านแกทอดเมื่อวานไง ได้กินก็เลยหิวเลยวันนี้ต้องทอดกินเลย อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ปลาเนี่ย อื่นใดๆก็แล้วแต่ชอบประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว